วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่พักเปิดใหม่ติดทะเลแสมสาร บรรยากาศดี สงบมีคาเฟ่ให้นั่งชิลๆได้
และเราไปดูห้องที่สวยที่สุดกันเถอะ
มีห้องที่อยู่ติดทะเลสวยๆแบบนี้ ที่นี่ค่ะ Little Sea Resort แสมสาร ที่นี่สะดวกสบายอยู่ใกล้ตลาดแล้วก็ห้องทุกห้องตกแต่งได้สวยมากๆแล้วราคาไม่แพงเลยค่ะ
ไม่บอกก็ไม่เชื่อนะคะว่าห้องนี้ราคาแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หรูหราแล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ
ห้องแบบ Family พักได้ถึง หก ท่านเลย และอาหารเช้าดีมากๆ
เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าที่ตลาดแสมสารเนี่ยของทะเลราคาเป็นยังไง มีกุดสลัดเป็นด้วยค่ะ นี่มีปลาสีขน มีปลาทูสดด้วย กุ้งมังกรด้วยค่ะ ขีดละร้อยแปดทะเลเป็นๆนะ ปลาเก๋าตัวใหญ่มาก โลเท่าไหร่ล่ะคะ
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วไปเที่ยวกับเราค่ะ Finadii พาไปเที่ยวแสมสารกันอีกแล้ว ที่นี่เดินทางไม่ลำบากเลยขึ้นมอเตอร์เวย์แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เราพามาเที่ยวที่พักเปิดใหม่ล่าสุด อยู่ใกล้กับตลาดแสมสารนิดเดียว ด้านหน้าเป็นคาเฟ่ค่ะ กาแฟที่นี่ดีมากๆเลยไม่เชื่อมาลองดูกัน ที่นี่มีทั้งโซนวิลล่าแล้วก็โซนโมเดิร์นซึ่งอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องแต่ละแบบกันค่ะ
ผ่านโถงกว้างๆนี้มา แล้วก็สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ เป็นห้องด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
ด้านบนคือสวยมากเลยดูโมเดิร์นมากๆค่ะ มีห้องแบบ superior ทั้งหมด สี่ ห้องนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หมายความว่าราคานี้ไม่รวมอาหารเช้านะคะ ถ้าต้องการอาหารเช้าจะเป็นราคาห้องละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ห้องใหม่สวย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครบมากค่ะ มีทั้งทีวี หม้อไฟฟ้า ไดร์เป่าผม มี cotton bud ที่ครอบผม สบู่ แชมพู ยาสีฟันให้ด้วย รวมถึงน้ำดื่มให้ถึง สาม ขวดนะคะ สำหรับใส่หม้อต้มได้ ห้องน้ำดูหรูหรา เกินราคาไปมากค่ะ มี rain shower ด้วย ชั้นบนนะคะ มีที่นั่งเล่นแล้วก็ที่นั่งชิลๆรับประทานอาหารปาร์ตี้กันได้ วิวภูเขาด้วยนะ เรามาต่อกันที่ห้อง Family Room ดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น Private Zone ของ Family Room ด้านหน้าเห็นทะเลด้วยค่ะ เราไปดูห้องพักกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้นะคะ รองรับถึง หก ท่านนะคะ ห้องกว้างสะอาด มีอุปกรณ์ต่างๆครบค่ะ ห้องน้ำกว้างนะคะ มี rain shower พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องค่ะ ห้องสวยแบบนี้คิดว่าห้องนี้ราคาแพงใช่ไหมคะ ไม่แพงเลยค่ะ ตกประมาณคนละ หกร้อย บาทเท่านั้นเอง เรามาต่อกันที่ Villa Zone ค่ะ โซนนี้จะอยู่ด้านล่างนะคะ เดินไปไม่กี่ก้าวก็เห็นวิวทะเลแล้ว
กับทะเลนิดเดียวสามารถออกมาชมวิวทะเลได้
ทุกห้องนะคะถูกแบ่งเป็นสัดส่วนมีความไพรเวท มากๆเลยค่ะ
และ
ด้านหน้ามีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่ง
ด้านในนะคะ มีความเป็นส่วนตัวอยู่เลย
รับประทานอาหารได้ ห้องนี้เป็นห้องสไตล์มินิมอลนะคะ พักได้สองท่าน มีแอร์ทีวีและอุปกรณ์ต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ ห้องน้ำอาจจะแคบไปนิดหนึ่ง แต่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ และห้อง Family Room ในโซนวิลล่านะคะ ไม่ใช่ห้องนะคะ แต่เหมือนเป็นบ้านต่างหาก ด้านล่างมีโต๊ะหินให้นั่งปาร์ตี้กันได้ ทุกคนสามารถยืมเตาปิ้งย่างมาใช้ได้นะคะ ด้านบนนะคะ สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ พักได้ถึง ห้า ท่านนะคะ สำหรับห้องนี้ ผ้านวมของที่นี่นะคะ เป็นแบบนุ่มๆนะคะ แล้วฟูกก็เป็นแบบหนา นอนสบายทุกห้องแน่นอนค่ะ สำหรับห้องที่นี่นะคะ ทุกห้องมีไดร์เป่าผม ที่คลุมผม ยาสีฟัน แปรงสีฟันให้เหมือนโรงแรมเลยค่ะ และห้องน้ำกว้างๆสวยๆแบบนี้เลย
สุดทางเป็นทะเล ตอนน้ำเต็มสวยมากเลยนะคะ เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้ และเรามาดูห้องสวีทกันค่ะ ห้องที่อยู่ติดทะเล แล้วมีอ่างอยู่หน้าห้อง อ่างขนาดใหญ่นะคะ สวยมากเลย เหมาะกับการมาฮันนีมูนนะทุกคน
ใช่ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องพิเศษที่สุด แล้วก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ คุณสามารถมองชมวิวทะเลได้จากในห้องพัก เห็นน้ำทะเลสวยๆ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำอยู่หน้าห้องด้วย สำหรับห้องนี้นะคะ ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ห้องน้ำเป็นประตูกระจกนะคะ
แต่ว่า
ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์
โหดูจากบรรยากาศแล้วนี่น่าจะหลักหมื่นมากกว่านะ สวยมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนๆนะนอนแช่น้ำเย็นๆมันฟินมากจริงๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเครื่องชงกาแฟให้แบบแคปซูลนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้นะมันดีจริงๆค่ะ ถึงจะพักใกล้ตลาดนะคะ แต่คุณก็สามารถออกไปดำน้ำตกปลาตกหมึกได้ วันนั้นเราไปกับไต่กอล์ฟลองติดต่อดูนะคะ ราคาพิเศษถ้ามาจากช่องนี้นะ รับประกันว่าบริการดีแล้วถ่ายรูปสวยแน่นอนค่ะ
ชุดเครื่องนอนเหมือนนอนอยู่โรงแรมเลยอะ เตียงที่นี่ดูดวิญญาณมากเลยค่ะทุกคน
ที่ Little Sea Resort นี่นะคะ อยู่ใกล้กับตลาดแสมสารแค่เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าที่ตลาดแสมสารเนี่ย ของทะเลราคาเป็นยังไงปลากระพงตัวละสองร้อยยี่สิบหมึกสามร้อยห้าสิบนะคะ กุ้งเนี่ยอยู่ที่สองแปด มาดูขนาดกุ้งสองแปด สามร้อยหอยหวานใหญ่สองร้อย กุดสลัดเป็นๆนะคะ ไซส์ประมาณนี้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โลละหกร้อยห้าสิบถ้าทำอีกหนึ่งร้อยบาท ถ้าใครสนใจกุ้งเผาก็อยู่ที่สามร้อยหกสิบ ปูสี่ร้อยห้าสิบนะคะหกแปด ห้าร้อยห้าสิบ นี่ปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะ ชอบตัวไหนก็หยิบได้เลย มีกุ้งมังกรด้วยค่ะ ขีดละร้อยแปดสิบอบเนยฟรีด้วย ไซส์นี้นะคะ ตัวหนึ่งสี่ขีด สี่สองแปดก็ประมาณเจ็ดร้อยอะไรอย่างนี้ปูทะเลเป็นๆนะ หกร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบนะคะ กุ้งใหญ่ๆก็มีค่ะทุกคน อย่างนี้โลเท่าไหร่คะ โลละพันห้านะคะ กุ้งลายเสือ ซาซิมิกล่องละร้อยนะคะ แล้วก็ กุ้งแช่ซีอิ๊วแซลมอนแช่ซีอิ๊วก็มีราคาเท่ากันกล่องละร้อยนะคะ หอยซาซิมินะคะ หอยมะระอยู่ที่สองร้อยสามร้อยนะคะ หอยนางรมมีหลายขนาดนะคะสองร้อยร้อยห้าสิบร้อยหรือสามกระปุกร้อยห้าสิบก็มี หอยแครงมุมสดๆนะคะ โลละร้อยสี่สิบหอยหวานสองโลสามร้อยก็มี ถ้าเป็นหอยแครงธรรมชาติจะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ หอยแมงภู่สามโลร้อยยี่สิบ เอ็นหอยสองร้อยบาท หอยจอบหอยคลางนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง หอยบิดสามโลร้อยเอง ปูโลละสามร้อยจะเป็นตัวเล็กๆก็มีนะคะ สองร้อยคือไซส์นี้เป็นๆไซส์นี้นะ น้องเป็นๆนะคะ โลละสามร้อย สามร้อยไซส์นี้นะคะ กุ้งโลละสองร้อยหกสิบด้วยนะคะ อ่า ก็ใช้ได้อยู่นะ สำหรับปูม้าแกะก็มีนะคะ กล่องละสามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ปูไข่นึ่งสี่ร้อยห้าสิบ นี่ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ทอดฟรี นี้ราคาต่อตัวนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท นี่มีปลาสีขน มีปลาทูสดด้วย แล้วก็มีปลากระบอกกิโลละสองร้อยบาท สดๆเลย กั้งกระดาน ถุงละสองร้อยบาท หอยจงโดง ถุงละร้อย กินยังไงเหรอคะ จิ้มน้ำจิ้มเลย สดๆอย่างนี้เลยเหรอคะ โอ้ กินดิบเลยนะคะ หอยโจงโด่ง ฝั่งนี้นะคะ มีของทะเลขายอยู่ตรงลานจอดรถด้วย ตรงข้าม Little Sea เลย ปลาเก๋าตัวใหญ่มาก ห้าร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็มีอาหารทะเลสดๆนะคะ เดินให้ทั่วนะคะ แล้วค่อยเลือกซื้อนะคะ ตรงนี้ก็มีทุกอย่างเหมือนฝั่งโน้นนะ ลองเทียบราคาและความสดกันดู แต่ละวันราคาก็ไม่เหมือนกันนะคะ ความสดแต่ละร้านแต่ละวันไม่เหมือนกัน ตลาดนี้คึกคักนะคะ เปิดตั้งแต่สายๆถึงค่ำๆเลย ใครมาก็สามารถมาซื้ออาหารทะเลไปทำกินกันได้นะ สำหรับเตาปิ้งย่างนะคะ สามารถขอยืมใช้ได้ราคาชุดละสองร้อยบาท ที่นี่มีที่จอดรถนะคะ รถของที่นี่นะคะ จอดได้ถึงห้าคันได้เลย แล้วก็ถ้าไม่พอก็จอดด้านหน้าด้วย กลางคืนสว่างนะคะ ปลอดภัย แสงไฟตอนกลางคืนสวยมากเลยค่ะทุกคน
ด้านหน้าของ Little Sea Resort นะคะ เป็นคาเฟ่ค่ะ ตกแต่งสวยแล้วก็กาแฟดีมากๆเลยค่ะ โบมาชิมหลายรอบแล้วนะ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย เริ่มต้นที่กาแฟร้อน ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น นอกจากนั้นก็ยังมีเบเกอรี่หลายอย่างเลยนะคะ เดินร้อนๆ มานั่งตากแอร์เย็นๆกันได้นะ ค่ะ แล้วก็พาเด็กๆมาเล่นโซนเด็กเล่นตรงนี้ได้ มีทั้งของเล่นการ์ตูนตุ๊กตา มีทั้งกระโจมด้วยนะ เด็กๆน่าจะชอบค่ะ สำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะคะ มีปาท่องโก๋ น้ำส้ม นม ขนมปัง แล้วก็อาหารเช้าเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น American breakfast หรือว่าข้าวต้มนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราสั่งมาทั้งสองอย่างนะคะ ข้าวต้มเครื่อง มีเครื่องเยอะมาก แถมขนมไทยอีกสองอย่าง สุดยอดเลยค่ะคุณ American breakfast ดูดีมากๆ ของดีมากๆค่ะ จัดเต็มจริงๆอาหารเช้า
อืม ที่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลยทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะ พร้อมที่จะไปพักผ่อนด้วยกันหรือยังคะ ที่นี่มีสมาร์ททีวีด้วยนะคะ สามารถดูช่อง Finadii Channel ทาง YouTube ได้ด้วย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดดูคลิปก่อนใคร แล้วก็จองที่พักให้ทันก่อนใครด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ